อีกคันกับ CVT อาการเสียงหอน นะครับ ลองมาฟังกันดู มาเร่งเครื่องหน่อย เสียงหอน ก็เป็นเรื่องของลูกปืน แตกนะครับเดี๋ยวเราจัดการให้คันนี้ พร้อมกับการแปลง ออยเกียร์นะครับออยเกียร์ก่อนที่จะแตกจะรั่วเราจะจัดการปรับเปลี่ยน ใส่ไปในหม้อน้ำให้แทนนะครับกับคันนี้ บวกกับการซ่อมเกียร์ ไปดูไมล์กิโลกันนะครับคันนี้ ไมล์กิโลอยู่ที่ 220,000 กว่าๆนะครับเพราะอายุของลูกปืนเกียร์ก็ น่าจะประมาณราวๆนี้นะครับซึ่งจะไม่ค่อย อึดมากเท่าไหร่ กับอันติส 2016 นะครับคันนี้ กับงานซ่อม CVT นะครับที่รอรับได้เลย คันนี้อาการนี้จบภายในวันเดียวนะครับเดี๋ยวรีบจัดการให้รถทำมาหากิน ก็ สนใจ รถมีปัญหานะครับสนใจต้องการซ่อมก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่าง ได้เลยนะครับเปิดทำการทุกวัน ในคันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ ปรากฏว่า ลูกปืน ของดำจานลูกนี้นะครับเสียหนึ่งลูก ครับส่วนอื่นก็ยังใช้ได้ปกติ ก็ช่วงนี้ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับลูกค้าแจ้งว่า ซ่อมตามอาการ นะครับซ่อมตามอาการก็เปลี่ยนเฉพาะจุดไป กับอาการเสียงหอนลูกปืนแตก นะครับซ่อมเฉพาะจุดไป ก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงนะครับ ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี เดี๋ยวจัดการให้ตามคำขอนะครับคันนี้ กับอาการ CVT มีเสียงหอน รวดเร็วทันใจ นะครับจัดการ ให้เรียบร้อย ภายใน1วันนะครับ
ที่แม่งลูกหลานมันบ่ได้
เจ้าของขอด่วนมานะครับบอกว่ารถต้องทำมาหากิน ก็ จัดการให้ครับผม